การพนันออนไลน์มีเครือข่ายจากต่างประเทศ โดยผ่านเว็บเพจของพ่อค้าคนกลาง ที่มีหน้าที่หาลูกค้า และทำให้เข้าถึงนักพนันหน้าใหม่ให้ง่าย แพร่กระจายไปตามเฟซตามไลน์ให้เร็วที่สุด ล่าสุด กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้สั่งเรียกประชุมขอความร่วมมือ จากบริษัทผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย หรือ ไอ เอส พี และโอเปอเรเตอร์ทุกราย ให้ช่วยกันบล็อก ปิดการเข้าถึงการพนันจากต่างประเทศ และให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำหลักฐานที่ได้ไปดำเนินการต่อยอด หนึ่งในแนวทางป้องกันและจำกัดการเข้าถึงเว็บพนันออนไลน์ไม่ให้ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ นั่นก็คือการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้สั่งเดินหน้าตรวจสอบและดำเนินการกับบริษัทผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ที่ยังปล่อยปละละเลย ให้มีการเข้าถึงอบายมุขต่างๆ โดยที่ยังไม่บล็อกไม่ปิด ซึ่งจากนี้ไปเว็บพนันต่างๆ ทั้งบ่อนไพ่บาคาร่าจะถูกสอดส่องอย่างใกล้ชิด เพื่อหยุดปัญหาหนี้สินและความแตกแยกในครอบครัว อันเกิดจากความโลภและหวังรวยทางลัดให้หมดไปครับ นายพุทธิพงษ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ยอมรับกับทีมข่าว จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ว่าการแก้ปัญหาพนันออนไลน์ให้หมดไปจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ให้ช่วยกันบล็อก ปิดการเข้าถึงโดยเร็ว หากพบผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายใดฝ่าฝืน จะดำเนินการลงโทษเอาผิด
กระบวนการในการนำเข้าของ ข้อมูลการของคนเล่นต่างๆเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ตาม node ต่างๆที่อยู่ในประเทศนั้นตอนนี้เราก็ขอความร่วมมือไปยังทั้งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะที่เราเรียกว่า ไอ เอส พี ทั่วประเทศก็คือคนที่สามารถให้บริการเว็บไซต์ต่างๆเพื่อจะไปถึง ลูกค้าต่างๆแล้วก็โอเปอเรเตอร์พวกเครือข่ายโทรศัพท์มือถือซึ่งเขาก็มีการให้บริการด้านนี้อยู่แล้วว่าถ้าเขาได้เห็นนะครับว่ามีเว็บไซต์ไหนที่ให้บริการเชิญชวนนะให้คนไปเล่นพนันออนไลน์นะหรือสามารถคลิกเข้าไปแล้วเห็นว่าเข้าไปได้เนี่ยเขาก็จะต้องบล็อกและปิดทันทีไม่งั้นเขาก็จะมีความผิดด้วยสองเมื่อเขาปิดเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้า landing page ซึ่งซึ่งเขียนไว้ว่าหน้านี้ได้ถูกปิดไปแล้วด้วยเหตุผลอะไรทำผิดพรบคอมพิวเตอร์พรบการพนันอะไรนะก็จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นการเข้าสู่ พนันออนไลน์ทางเว็บไซต์ก็จะยากขึ้นการบล็อกของ ไอ เอส พี หนึ่งเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนจะเข้าไม่ได้เลย